กับเขาโอ้โหเบี้ยว
พ่อให้เขาเขา
ต้นนี้หวาน
กินกับเขาอีหลี
ไม่เขากินว่า
วันพระน้อยกินกับเขาอีหลี
แค่เต็มที่แล้ว
ตัวนี้บ่กรอบ
ต้นไหนกรอบ
หวานตัวนี้
ชิมทุกต้นค่ะ ชิมทุกต้น ต้นนี้ลูกเล็กไหม
หวานสำหรับเฉพาะคน
แต่ว่าหวานอีหลี
ต้นไหนกรอบ
น้ำปิ้งไง
แป้งนี่ออกมาโหลดสิ ก็ตัดแป้งมาโหลด ส่วน
มาเอามาใหม่ๆมันบ่ได้นั่นเด้ งานมันมันมันเข้าบ่ได้ มันเข้าบ่ได้มันแคบ ผมมัน ว่ามันมันเสียเวลาผมว่าสิ
ต้นไหนแสบค่ะ ต้นไหนฝาด
นี่ต้นนี้ครับ
โอ้ยมันฝาด
เอาไว้โชว์ครู
เอาไว้โชว์อย่างเดียว
ลูกมันสวย แต่มันกินไม่อร่อย
อืม
ชิมแล้วกัน
พวกมาเบิ่งว่าขุดไปไว้หน้าบ้านบ่ว่าเบิ่งว่าเอาที่ว่าเอาว่า